ดวงชะตาประจำสัปดาห์วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึง หก กันยายน ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู กลุ่มธาตุไฟจะได้รับพลังจากดวงอาทิตย์ในราศีกันที่ส่งเสริมความคิดอย่างมีระบบและการทำงานอย่างรอบคอบค่ะ ราศีเมษ ดวงอาทิตย์ในราศีกันเพิ่มพลังความคิด ให้ทำงานที่ใช้รายละเอียดได้รอบคอบ งานจะต้องใช้สมาธิสูงแต่คุณจัดการได้ดี เพื่อนร่วมงานเริ่มเห็นความสามารถชัดเจน รายได้เข้ามาเป็นระยะระยะ แต่ต้องวางแผนเก็บเงินเพราะค่าใช้จ่ายสูงกว่าคาด คนมีคู่ใส่ใจกันมากขึ้น คนโสดเจอคนดีผ่านการทำงาน ราศีสิงห์ ดวงอาทิตย์ส่งพลังให้คุณใส่ใจรายละเอียดการเงินและการจัดการเวลามากขึ้น งานหนักแต่ได้ผลดี หัวหน้ายอมรับความสามารถ เพื่อนร่วมงานพร้อมสนับสนุน รายได้มั่นคงแต่ไม่ก้าวกระโดด อย่าประมาท ควรเก็บสำรองไว้เผื่อฉุกเฉิน ความรักอาจมีเรื่องเข้าใจผิด ต้องเปิดใจอธิบาย คนโสดพบคนที่ใช่ผ่านงาน ราศีธนู ดวงอาทิตย์ในราศีกันทำให้คุณมีเป้าหมายชัดเจน อยากพิสูจน์ความสามารถ การทำงานมีความกดดัน แต่ถ้าตั้งใจจะสำเร็จ โอกาสก้าวหน้าชัดเจนมากขึ้นทุกด้าน การเงินเริ่มดีขึ้น มีรายได้จากหลายช่องทาง ควรหลีกเลี่ยงความเสี่ยง คนรักมีความเข้าใจดีขึ้น คนโสดเจอคนถูกใจ ผ่านการเดินทางหรือกิจกรรมสนุกสนาน กดไลค์ กดแชร์ หรือ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ